ความเห็นจากประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องข้อเสนอการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับแล้วก็การเลือกคณะรัฐมนตรีด้วย ติดตามนะครับกับคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยมีรายงานสดมาจากรัฐสภาครับเชิญครับ
ค่ะคุณรณภพคะขณะที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองนะคะจะมีการทบทวนและปรับปรุงในบางประเด็นก่อนที่จะเสนอให้สภาปฏิรูปแห่งชาติในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ นายบวรศักดิ์ อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญยืนยันข้อเสนอการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงยังไม่ใช่มติของกรรมาธิการยกร่างเป็นเพียงความเห็นของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองของสภาปฏิรูปแห่งชาติที่จะต้องนำเข้าที่ประชุมใหญ่สปช.สัปดาห์หน้าซึ่งกรรมาธิการยกร่างจะรับฟังก่อนนำมาพิจารณาและขอมติระหว่างวันที่ 18 ถึง 26 ธันวาคมขณะเดียวกันจะส่งข้อยุติเบื้องต้นเกี่ยวกับประเด็นการเมืองให้กับพรรคการเมืองในปลายเดือนนี้เพื่อพิจารณาปฏิกิริยาของพรรคการเมืองทั้งนี้เห็นความชัดเจนของร่างรัฐธรรมนูญฉบับจริงได้ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2558 ก่อนส่งให้สปช.ลงมติเห็นชอบหรือไม่ในวันที่ 6 สิงหาคมปีหน้า ขณะที่เมื่อช่วงเช้านะคะมีการประชุมคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองเพื่อทบทวนและปรับปรุงบางประเด็นก่อนจะรวบรวมเสนอให้สปช.ในช่วงเย็นวันนี้ซึ่งนายสมบัติธำรงธัญวงศ์ประธานกรรมาธิการย้ำข้อเสนอดังกล่าวมีข้อดีที่ประชาชนจะได้ทราบรายชื่อของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีและครม.ก่อนตัดสินใจเลือกซึ่งยังสามารถตรวจสอบการทำหน้าที่ในรูปแบบของคณะกรรมาธิการขณะที่นายประสานมฤคพิทักษ์กรรมาธิการเสียงข้างน้อยมองว่าเป็นการเพิ่มอำนาจให้นายกรัฐมนตรีมากเกินไปทำให้ตรวจสอบการทำงานยากขึ้นจึงสงวนความเห็นไว้อภิปรายในที่ประชุมสปช.สัปดาห์หน้า ค่ะนายบวรศักดิ์ยังบอกนะคะว่าการเสนอความเห็นของคณะกรรมาธิการชุดต่างๆในขณะนี้นะคะที่มีอย่างหลากหลายจะไม่ทำให้สถานการณ์นั้นเกิดความวุ่นวายค่ะคุณรณภพคะ